มาถึงบ้าน เท่าแก่แล้วครับ บ้านเจสังวาน
คือแต่ซองเรานำ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่ผมเช่นเคยนะครับช่องวีระดั้มแต่งครับ สวยจัดชัดจริงโอ้โห อันนี้คันนี้เอาไปบิ้วมานะครับ อันนี้คันเก่าที่คุณโอน เขาขับนะครับ ที่เสียโอนขับ
คือ
ก็ไปทำใหม่นะครับ
กอให้มี
อันนี้ก็ออกใหม่ป้ายแดงเลยนะครับผม โอ้โหช่วงล่างสูงครับนี่คันนี้ ช่วงล่างสูงครับ
ทำตรงนี้ไหนแต่ จะทำ
โอ้ สวยจัดนะครับ โอ้ตัวเดินแมงป่องอ่ะ แน่นอน ตัวใหม่จะมีที่ยันด้วยนะครับ นี่ โอ้มีถังดับเพลิงด้วยนะครับโอ้ยเดี๋ยวมาชมด้านล่างเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาชมด้านล่างกัน เดี๋ยวให้คุณโอนเอารถลงก่อน เดี๋ยวมาชมว่าสเปคไหน เสียโอน ฮะ คันนี้ทำอะไรบ้าง
ไหน
เนี่ยคันนี้
คันนี้ก็ทำซองแล้วน้ำ
ฮะ เนี่ย ล้อนำซอง
ก็ทำหน่วยทำที่เหยียบ แล้วก็บันไดนิดหน่อยทำโค
ทำที่เหยียบ บันไดนิดหน่อยคอ
เป็นเกลียวดันแล้วทำไอ้มีด
เกลียวดันกับใบมีด โอ
ทำตู้
้ ตู้ด้วย
ที่รอบบนล่าง
สีรอบบนล่างนี่คันนี้นะติดสติ๊กเกอร์ใหม่ด้วย
ไปเ
<laughs> ปองฟางใหม่
ช็คห้อง
เช็คห้องครับ
ที่นี่แหละ
เช็คห้องนี่ปองฟางใหม่
ไอ้ เจกระจุกวงลูกปืน
ลูกปงลูกปืน
ยังไม่ทำช่วงล่างอะพวกนี้เดี๋ยวเอามาจัดการเอง
นี่จัดการเองช่วงล่าง
สาย control ทำไม
คนขับคนใหม่บ่
ครับเจ้าของรถนี่แหละ ก็กับคันเก่า
เก่าบิ้วใหม่เนาะคันนี้เนาะ
จะแรงกว่าหน่อยนึง
นี่ ทำไมคันเก่าถึงแรงกว่าคุณโอนบอกงั้น
นี่ครับโอ้โกตองก็มานะครับนี่
ทำเกลียวดันใหม่แล้วก็
เกลียวดันนี่เกลียวดันทำใหม่นะครับ เราใบมีด ทำเป็น
ทำโคเก็บรั่ว
เกลียวดันนะครับเนี่ย จวดเลยท่านโอนรอบนี้ ดูคันเก่าไปก่อนครับนี่
ทำตามงบไม่ค่อยมีงบก็จะจัดเต็มแต่ งบไม่ค่อยมี
งบไปซื้อคันใหม่หมด
เดี๋ยวมาเช็คเองเก็บรายละเอียดนิดหน่อย
งบก็ไปซื้อคันใหม่หมดคุณโอนบอกเปลี่ยนไฟโอ้โหเปลี่ยนหน้ากากไฟด้วย ดูความแตกต่างครับท่านผู้ชม นี่ อันนี้ท่อแทงแบบเอียงๆนะครับนี่ โอ้ก็จะเป็นสไตล์ของนาบุญเลยนะครับนี่ ถ้าสมบูรณ์ก็จะเป็นเหลี่ยมครับ เป็นเหล็กพับ เหล็กพับ โอ้
มาทางไหนครับพี่ เข้าไม่
กระสังมานี่แหล้ว
ฟัง สระบุรีป่ะ
ครับ
มัน ง่ายกว่าป่ะ
แม่นเขาสระบุรีมา
มันไม่ต้องขึ้นเขาป่ะ
มันบ่ได้ของงาใหม่นะแต่ว่ามาทางสวนเรียนแล้วงาใหม่มันหลายมันเลย
ตอนนี้นะ
เลยเรียนเส้นหลักมาเลยสีเรียน
มาทางใหญ่เลยนะทางถนนใหญ่เลยพี่
ตอนระยะทางก็ต่างกันหลายอยู่แต่ว่า
คุณโอนมันได้เพิ่มความแรงแล้วคุณโอน
ช่างทางอูเขาบอกว่ามันแรงแล้ว
แรงแล้ว
บอกให้เขาทำเลยเขาบอกว่าแรงแล้ว
<laughs> แรงแล้วแรงแล้วคันนี้แรงจริงครับคุณโอนครับนี่แรงจริงครับ
บอกให้ลองไม่กล้าลองประมาณแรงเลย
<laughs>
เช็คมอเตอร์เช็ค นี่แหละทั้งหมดนี่แหละ เช็คมอเตอร์
โอ้มีแล้วครับโอ้โหกันศึกกันศึกครับจัดมาแล้ว
เกะนี่มาเช็คเปลี่ยนเฟืองตัวไหนไม่รู้
เปลี่ยนเฟือง
เฟือง
เช็คห้องแล้วเช็คห้องแล้วใส่กันศึกแล้วครับโอ้แจ๋วเลยทีนี้
แต่โซ่แล้วเดี๋ยวค่อยดูก่อนดูสถานการณ์ ปีหนึ่งไหม
<laughs>
โซ่เหมือนจะได้สัก200ได้หรือเปล่า
เดี๋ยวต่อกันอีกคลิปนะครับต่อกันคลิปหน้านะครับฝากติดตามด้วยนะครับช่องวีระดั้มแต่งนะครับสวัสดีครับ
ก่อนจะ